เลย ไปยามหอย เอามาซีมเบิ่งซะก่อนพี่น้อง มาพักโรงแรม มาพักห้อง นี่ตัวเนี่ย ซีมหอยพี่น้องตำแจ่วมาพร้อม Du musst nicht hin und her sein. So, nicht einfach, wa?
Jetzt nur gewehrt.
Du musst nicht hin und her sein. Du bleibst nur ab. ซีมหอยพี่น้องซีมหอย ซีมอยู่ห้องพักเด้อนี่เด้อ บ่มีหม้อง มีหม้องล้างเอามาล้างอยู่ในอ่าง อ่างล้างหน้าพี่น้อง แกะหอยพี่น้องแกะหอย หอยคือจอยแท้วะ Aber nicht dicke Muscheln, ne?
Super. Vielleicht esse ich auch eine, wenn Zitrone da ist. Eine esse ich auch.
Komisch.
Hau dir nicht in die Hand, ne?
Ja, deswegen.
Mhm.
Ich mag hier mein มาพัก มาพักอยู่โรงแรมก็อยากกินหอยพี่น้อง เอามาลีแกะเอา ซีมซีม ไปเลาะทะเลได้หอยมาชิมพี่น้อง ไปเก็บมาชิมก่อน So.
พี่น้องพี่น้อง ไปได้หอยมาซิมสะตอ ผุ่นคนเสิร์ฟไวน์แจ่วตำมาพร้อม พริกเผาพี่น้องพริกเผา อืมสดสดแซ่บแซ่บอันนี้น้ำพริกเผา <coughs> น้ำพริกเผาพี่น้อง อันนี้ซีฟู้ดเด้อโพสสุดยอดพี่น้องสุดยอด เอามาซิม อันนี้ อันนี้หอมทอดได้การพี่น้องได้การมื้ออื่นสิลงไปเก็บ ลงไปเก็บใหม่ก่อนสิเมื่อโอ้ <gasps> สะตอหมู่มาแต่เมืองไทยพี่น้อง เพิ่นแกะมาฝากเพื่อเพิ่นสิมาฮอดเบิ่งนะ แต่ว่าก็ยังสดสดอยู่เด้อได้เป็นสองอาทิตย์อะสิเอาไปปลูกลองเบิ่งคักคักพี่น้องเอ้ยอืมเปียกมันไปถิ่มใส่ล่ะ ถิ่มในห้องน้ำเนาะหอมทอดต่อผักห่อมาแต่บ้านพี่น้อง ว่าคันบ่ได้หอย คันบ่ได้หอยก็สิไปซื้อกุ้งมา อั่น มาต้มน้ำร้อนพี่น้อง ต้มน้ำร้อนแล้วก็จิ้ม จิ้มซีฟูดกินโลด สิ อั่น อยู่ในห้องพักมันมีกาต้มน้ำร้อนเนาะ ก็สิต้มน้ำร้อนร้อนร้อนแล้วก็เอาไปใส่อ่าง อ่างล้าง คือล้างบักหอยล่ะ ใส่อ่างต้มน้ำร้อนลวก ก็จะมาจิ้มซีฟูด เตรียมผักมาพร้อม พอดีลงไปยามหอยก็เลยได้หอยมานำ เอามาซิมเบิ่งซะก่อนพี่น้อง บ่เอาหน่วยใหญ่ เลือกเอาหน่วยน้อยน้อย หน่วยใหญ่ก็มีอยู่บ่เอา เอาหน่วยน้อยน้อยพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งกองเชียร์พี่น้อง กองเชียร์ไปเปิดหมอลำให้ กูด Gib mal Thai Musik. กองเชียร์ กองเชียร์พี่น้อง กองเชียร์ กองเชียร์เสิร์ฟไวน์เสิร์ฟหมอลำพร้อม พูด กองเชียร์หา หาหมอลำมาใส่ให้พร้อมพี่น้องเอ้ย ว่าสิออกไปกินข้าว อั่น ทางนอก ก็เลยว่า ซิมหอยซะก่อนว่าซั้นดอก มันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ บ่ายสี่โมงแลงก็มืดละ ก็เลยว่าซิมหอยซะก่อนเดี๋ยวจั่งออกไปกินข้างนอก หาหมอลำหาดนตรีไทยมาใส่ให้พร้อม ทอด ทอดหอม กินบ่
Mhm.
อืม บ่มียอดกฐินพี่น้อง บ่มีเป็นกะบ่กะบ่เป็นหยังบ่มีกะแซ่บ นี่ล่ะยอดกฐิน พอหอมปากหอมคอ
Hm?
ไปเปิดไปปิดหมอลำข้อยเฮ็ดหยังล่ะ ไปกดผิดพี่น้อง Kannst du Thai tanzen? ตัวสุดท้ายพี่น้อง